วันนี้นะจ๊ะเราเรียนสระเอะนะคะอ่ะตัวสะกดนะคะ N ตัวแรกนะคะพยัญชนะตัวแรกนะคะ H E N hen หรือ H E H H N hen แปลว่าแม่ไก่นะจ๊ะคำที่สองนะคะ M นะคะ M เป็น M E N men หรือ M E M M N men โดยเราจะสามารถอ่านได้ทั้งสองอย่างนะคะคำนี้แปลว่า ผู้ชายหลายๆคนนะคะเป็นพหูพจน์ของคำว่า man ตัวต่อไปนะจ๊ะตัว people p e n pen หรือ p e p p n pen แปลว่าปากกานะจ๊ะ ตัวต่อไปค่ะตัว t t t e n ten หรือ t e t t n ten แปลว่าสิบค่ะ